วันนี้นะคะ เคจะผัดฉ่าปลานิลค่ะ ปลานิลก็ล้างให้สะอาด ตัดเป็นท่อนๆ แล้วก็ล้างให้สะอาดขอดเกล็ดให้เกลี้ยง เอ่อล้างด้วยน้ำเกลือจนกว่าเขาจะหายเมือก หาย เมือกกับเขามันจะคาว แล้วต่อจากนั้นก็ปั่นพริกเลย พริกก็มีเอ่อ นะเอ่อพริกเอ่อพริกชี้ฟ้าแดง ใบมะกรูด กระเทียม ตะไคร้ เกลือค่ะ เอาลงไปปั่นเลย ปั่นแบบปั่นปั่นหยาบ แล้วใบมะกรูดด้วย ปั่นแบบปั่นหยาบ แล้วก็เครื่องเคียงก็มีใบมะกรูด เอ่อพริกไทย พริกชี้ฟ้าอ่อน ต่อจากนั้นเราก็ปรุงรสลงไปในในพริกแกงเลย ก็มีน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว พริกไทย น้ำตาลช้อนหนึ่ง แล้วก็อ่าเพื่อความกลมกล่อม เอ่อ รสดี แล้วก็ผงชูรส แล้วก็ซีอิ๊วนะเอ่อผัดฉ่าเราไม่ใส่ไอ้นี่นะ เราไม่ใส่น้ำปลานะ เราใส่ซีอิ๊ว ซีอิ๊วแล้วก็เกลือ ต่อจากนั้นก็มาตั้งกระทะ ตั้งกระทะเติมน้ำมันลงไป เดี๋ยวเราจะผัดเครื่องแกงให้หอมก่อน เติมน้ำมันลงไปเลย เติมน้ำมันลงไปแล้วเราก็เอาเครื่องแกง ที่ปั่นไว้ปั่นหยาบอ่ะ พร้อมเครื่องปรุงอะลงไปผัด ลงไปผัดให้หอมก่อน แล้วปลานิลเราก็ลวกก่อนนะ ปลานิลเราลวกก่อน ลวกด้วย เอ่อ ลวกเราก็ใส่ไอ้น้ำผงชูรส น้ำตาลเกลือลงไปในน้ำอ่ะ แล้วก็ลวกจนปลานิลสุกอ่ะ แล้วเดี๋ยวเราผัดเครื่อง ผัดเครื่องแกงหอมแล้วเราก็จะใส่ไอ้นี่ ใส่ไอ้ ไอ้พวกเครื่องปรุง เครื่องปรุงแล้วก็เราก็จะใส่ปลา ใส่ปลาลงไป แล้วก็สุกแล้วเราก็ยก ยกเสิร์ฟได้เลย อืม อร่อยมาก พอเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาเลย ใส่ปลาพริกชี้ฟ้าแดง พริกชี้ฟ้า พริกไทยอ่อน ใบมะกรูด ใส่ลงไปเลย เนี่ย แล้วก็เคี่ยว เคี่ยวปลาให้มันน้ำเข้าเนื้อ ให้ ให้เข้าเนื้อเข้าน้ำ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ